สวัสดีครับ ป้อมนะครับ วันนี้อยู่กับอีกหนึ่ง X นะครับ X-Trail นะครับ สร้างอีกหนึ่ง Channel นะครับ สำหรับ One Day with X-Trail นะครับ มีโปรแกรมเปลี่ยนหัวเทียนก่อน ตอนนี้มัน 136,000 แล้ว มันเกินกว่าที่ตั้งไว้แล้ว จริงๆ รอบเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ประมาณ 100,000 โล พร้อมใส่พาน แล้วก็ จิปาถะทั่วไป ทีมันเกินแล้ว มันเกินแก่เวลา แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปอู่หนึ่งที่ในคลับพูดกัน และเดี๋ยวเปรียบเทียบกันดูครับ ระหว่างศูนย์กับอู่เป็นแบบไหนนะครับ ไม่ดราม่านะครับ เราชี้แจงการใช้จ่ายเรื่องของการเลือก สิ่งที่เหมาะสมกับรถเรานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องสักครู่นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็จะ เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ คันนี้ได้มาตอนปี 2017 นะครับ ป้ายแดง จากศูนย์เส้นบางนา เป็นตัวโฉม รหัสตัวถัง T32 นะครับ เครื่อง 2,000 รุ่นย่อยคือรุ่น V นะครับ มีรุ่นย่อยอยู่ประมาณ 4 รุ่นย่อยมั้ง แต่ตอนนั้นเราเลือกรองท็อป เพราะว่าตัวท็อปเป็น 2.5 มีซันรูฟที่เพิ่มมา แล้วก็ล้อที่ ใหญ่กว่าเบอร์หนึ่งน่าจะ 18 ตัวนี้ 2.0V เป็น ล้อ 17 นะครับ ใช้มาทั้งหมด 6 ปี ครบไปเมื่อประมาณกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ก็ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรและ 130,000 การบำรุงรักษานะครับ เข้าศูนย์ 80% อีก 20% นี่ ไปอู่นอกนิดหน่อยไม่เยอะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลย 10,000 20,000 30,000 40,000 โลนะครับ ตามแผนโปรแกรมที่ ศูนย์กำหนดมาให้นะครับ มีเปลี่ยน ที่ไปเข้าอู่ครับ เปลี่ยน ไดสตาร์ท 1 อัน อันนี้เหมือนจะโดนหลอก ด้วยความที่เราก็ ตกใจไม่ได้ศึกษาเลย เขาบอกให้เปลี่ยน เราก็เปลี่ยน จำราคาไม่ได้ครับตอนนั้น คืออาการตอนนั้นนะครับ ขับอยู่แล้วมันดับ ไปเอง เราไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร ขึ้นรถสไลด์ไปสู่นิสสัน P2M ที่กิ่งแก้วสมัยก่อนเนาะ เขาก็เช็คมา โห ประเมินมาเยอะมาก ได้ชาร์จได้สตาร์ท ไม่ได้คุยถึงเรื่องแบตเตอรี่เลยสรุป เปลี่ยนแบต อาการอยู่ๆขับรถแบตหมดนี่คือ ดับเครื่องดับนี่คืออันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้ความเร็ว เปลี่ยนแบตไปอู่นอก แล้วก็ ไปเช็ค ช่วงล่างที่ อู่แถว เลียบทางด่วนเอกมัยครับที่เป็นขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างนะครับ ก็ประเมินราคามาประมาณ 15,000 มั้ง มีบูชมีปีกนก แต่ตอนนั้นเอาราคามาเทียบก่อนยังไม่ได้ตัดสินใจครับ ตอนนี้โช้คยังไม่รั่วนะครับไม่แน่ใจว่าเขาไม่เจอหรือว่าเราไม่รู้ แต่ขึ้นฮอยที่ไรไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องตัวโช้คเลย โช้คเดิมติดรถครับไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยววันนี้พาไปอู่หนึ่งครับ อยู่แถว เขาเรียกหมู่บ้าน อะไรนิเวศนะจำไม่ได้แล้ว ดูคร่าวๆมา ก็แจ้งนัดกับพี่เจ้าของไว้แล้วว่าเปลี่ยนหัวเทียนครับ อาจจะมีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยนะครับมันเลยแสนโลมาแล้ว อ๋อล่าสุดที่เข้าอู่นอกก็มีเรื่องของผ้าเบรกครับล่าสุดที่ไปแถวนู้นเลย ราชพฤกษ์ ก็ได้คำแนะนำมาอีกอันนึงไปดูเลยเรียบร้อยตัดสินใจเปลี่ยน ผ้าเบรกตอนนี้ใช้ของ เบมโบ ไม่รู้แต่ว่าลองใช้มา1 ถึง 2 อาทิตย์แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรปกตินะ ฝุ่นฝนมันก็ไม่เห็นเกาะอะไรเลย หรือเราดู ไม่สันทัดเรื่องนี้เบรกอยู่ปกติครับใกล้เคียง กับของเดิม ผ้าเบรกมีหลายยี่ห้อครับลองเลือกดู แผนการซ่อมบำรุงของคันนี้นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไร ยากหรือมีข้อจำกัดใดๆนะครับ ก็เช็คตามระยะปกตินะครับล่าสุดเช็คเมื่อ กลางปีนี่แหละมิถุนา ก็ถ้าไม่ถึง ครบ10,000 โล แต่ระยะเวลาถึงก่อนก็อาจจะต้องเปลี่ยนอีกทีช่วงประมาณธันวาครับ6 เดือนนะ คันนี้แอร์ยังปกติครับไม่มี เติมน้ำยาตู้แอร์ไม่รั่ว คือ หลายท่านนะครับที่ใช้ X-Trail ครับจะบ่นเรื่องของปัญหาที่หลักๆก็คือตัวเกียร์นะครับ แล้วก็ เรื่องของแอร์ ตู้แอร์รั่วนะครับในคลับมีพูดถึงครับแต่บอกเลยครับว่าคันนี้ ไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการที่มันค่อนข้างร้ายแรงครับไม่มี มีร้ายแรงเรื่องเดียวครับตอนนั้นแจ้งเคลม ชิ้นส่วนหนึ่งบนพวงมาลัยครับ แต่ว่าได้รับการปฏิเสธมา สรุป เคลม1ชิ้นครับ ไม่รู้เขาเปลี่ยนทั้งกรอบหรือเขาเปลี่ยนยังไงแต่ว่ามูลค่านั้นก็ พอสมควรนะครับ มีแค่เรื่องเดียวที่ค่อนข้าง ใหญ่โตแต่เรื่องการซ่อมจุกจิกอะไรเนี่ยไม่ค่อยมี หลายคนถามว่า ถ้าหมดประกันแล้วทำไมไม่เข้าอู่นะครับ คือแล้วแต่คนเลยแล้วแต่คนจริงๆว่าเราจะเลือก การซ่อมบำรุงรถของตัวเองเนี่ยแบบไหนนะครับ คุณถนัดเข้าศูนย์เพื่อความสบายใจคุณเข้าศูนย์ครับแต่ราคาที่แลกมาก็ ย่อมสูง ตามปกติอยู่แล้วเนาะเนื่องจากเขาก็มีประกันคุณภาพเรื่องของกำไรกัน หรือคุณหมดประกันแล้วคุณอยากสบายหน่อยสบายกระเป๋าหน่อยก็อู่นอกครับอู่นอกมีเยอะแยะของนิสสันไม่ต้องห่วงครับ เยอะมาก ในคลับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนนะครับรุ่นโมเดลของนิสสันอะไรก็ตามนะครับ Sylphy Note March X-Trail Navara เนี่ยลองเข้าไปอ่านในคลับดูครับหาความรู้ เขาจะแนะนำอู่ที่ ทุกคน เคยใช้บริการข้อดีข้อเสียครับแล้วลองมาตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตัวท่านนะครับลองดู อย่างอู่นี้ที่กำลังจะไปครับโอ้โหขึ้นชื่อมากครับ ในทางที่ดีนะ ราคาย่อมเยาไม่แพง แล้วอีกอย่างค่อนข้างใกล้กับที่พักครับก็เลยไปได้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของคันนี้เฉลี่ยประมาณในเมืองเนี่ยแหละที่เราวิ่งกันเนี่ย 11 12 ไม่เกินนี้แหละ ขับด้วยความเร็วไม่มากครับ100ใน100อ่ะวิ่งเส้นบางนาตราดนะครับ ช่วงประมาณ 3 ปีแรก 4 ปีแรกครับ เติมแต่ E20 ล้วนๆเลย พอมาคิดได้ตอนหลัง ขยับไปเป็นแก๊สโซฮอล์95 ระยะทางที่คุณได้เนี่ยวิ่งได้มากขึ้นแน่นอน จากการลองใช้มาทั้งหมด 3 คัน สรุปที่แก๊สโซฮอล์95 เลยครับ แต่แล้วแต่คนนะครับ ลอง เติมเอง วัดเอง แล้วมันจะรู้ผลด้วยตัวของคุณเองครับ คุณหาเหตุผลหาข้อมูลประกอบได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเป็นคนเลือกเองอยู่ดีเนาะ3 คันเราใช้แก๊สโซฮอล์95 ทั้งหมดครับ ระยะทางมันมากขึ้นจริงๆ 1 ถังคันนี้นะครับ ถ้าแฟนใช้ได้มากสุดที่เคยได้นะครับ ประมาณ 640 กิโลเมตร ต่อ 1 ถัง แต่มันมีปัจจัยเรื่องของสภาพการจราจรเนาะ เส้นบางนาเช้าเย็นเนี่ย บางวันติดบางวันเจออุบัติเหตุเนี่ย รถติดหนักมาก ก็ อย่างเก่งก็ 600 เนี่ยต้องมีแล้ว ไม่งั้นก็ประมาณ 500 ปลายๆนะครับ แต่อัตราสิ้นเปลืองที่โชว์ในมาตรวัดนะครับ หน้าจอ ตอนนี้ปรับเป็นแบบสากล 8.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูว่ามันเท่าไหร่ คันนี้ดูแลดีเหมือนกัน เพราะว่า เขาอยู่กับเรามา เราใช้งานเขามานี่คือ 6 ปีแล้ว ถามว่ายังไปต่อได้อีกไหม ในคลับนี้ประมาณ 300,000 โล มีแล้วนะครับ 2-3 แสนโลนี่ใช้งานแบบว่าคุ้ม ไม่สนใจเรื่องการขายต่อ เพราะว่าเขามองว่ารถเขายังใช้งานได้ ดูแลซ่อมบำรุงอย่างดีนะครับ นี่คือ อาจจะต้องเนี่ยถึงต้องมีคลิป แนะนำการใช้งานการดูแลรักษาเบื้องต้นเนาะ ทีนี้มันจะย้อนกลับไปใน One Day with XV EP 1-5 นะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ผมได้ซื้ออุปกรณ์ ทำความสะอาดรถยนต์มาก็ค่อนข้างเยอะตามที่ ทำไปในคลิปเนาะ จะมีบางรายการที่เอามาใช้กับคันนี้แน่นอนนะครับ เรื่องของการทำความสะอาดเบาะหนัง เดี๋ยวผมเสร็จจากธุระนี้เดี๋ยวผม น่าจะมีรีวิวต่อให้ดู นี่กลับรถตรงเส้นกิ่งแก้วครับ เดี๋ยวไปละ สภาพ หัวเทียนนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมถ่ายน้ำมันเบรกด้วยเลย มันเลยมาแล้วอย่างที่บอกนะครับ 130,000 แล้ว ค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับ บอกเลย หัวเทียน 4 หัว 3740 น้ำมันเบรก 400 บาท ค่าแรง 500 ก่อนมาที่นี่เช็คกับศูนย์นิสสันก่อนนะครับ ต้องชี้แจงก่อนเลย เปลี่ยนหัวเทียนพร้อมค่าแรงเนี่ยประมาณ เกือบ 5,000 มั้ง หรือ 4,000 ต้นๆจำไม่ได้ประมาณนี้ คืออู่นอกย่อมถูกกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถูกกว่าหลักร้อยหลักพันก็แล้วแต่ ประเภทของการทำงานแล้วกันนะครับ ชี้แจงไว้ก่อน ใครใคร่เข้าศูนย์ได้เลย ใครสะดวกอู่นอกเชิญเหมือนกันครับ แล้วแต่เลย อันนี้แชร์เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยน หรือซ่อมบำรุงอะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ให้น้องเขาตีราคา ช่วงล่างน่าจะเริ่มไปแล้วจริงๆ ราคานี้เช็ค3ที่อย่างที่บอกครับ ศูนย์อันดับ1ครับ ราคาศูนย์เนาะ แล้วก็อู่ที่บอกที่เลียบทางด่วนที่หนึ่งแล้วก็ที่นี่ปัจจุบันนะครับ เปลี่ยนปีกนก ซ้ายขวาครับ เบ็ดเสร็จรวมค่าแรงแล้วประมาณ 14,000 น่าจะเป็นรายการที่จะต้องทำต่อ เหลืออีกหนึ่งรายการก็คือการต่อภาษีนะครับ ภาษีประจำปีนะครับ คันนี้หมดประมาณช่วง ปลายเดือนนะครับ พอดีเลยจังหวะประจวบเหมาะ ต่อทะเบียนไปประมาณ 3,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวดูในเว็บออนไลน์ของขนส่งนิดนึงว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวต่อเลย เดี๋ยว จะได้ไม่ช้านะครับ ไม่ขาดตอน ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูประวัติ การเช็คระยะซ่อมบำรุงที่ผมทำบันทึกเอาไว้เนาะ ว่าค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มเนี่ยมีอะไรบ้างพอดียังเก็บบิลใบเสร็จของศูนย์ไว้อยู่ เดี๋ยวมาแชร์กันให้ทราบกันครับ ข้อสังเกตนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวเทียนมา4หัวเนี่ยครับ ตอนน้องลองสตาร์ทดูอะ ถือว่าเหมือนจะเงียบกว่า ก่อนเปลี่ยนด้วยซ้ำ อันนี้อาจจะคิดไปเอง แต่ว่าเดี๋ยวขอลองดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าตอนที่ไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่ ครับ เดี๋ยวเรามาลองขัด เบาะ ดูแลรักษาเบาะกับผลิตภัณฑ์ของ chemicalguys ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูเลย ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า เขาให้ฉีด ที่ แปรง แล้วก็เบาะ ซีกหนึ่งก่อน ลองแล้วเสร็จแล้วต่อด้วย conditioner นะครับ ลองหน่อย กับตัว ไมโครไฟเบอร์ เคลือบเลย แมป เมื่อกี้ลืมไป ต้องจิ้มจิ้มซะหน่อย เรียบร้อยครับ สภาพ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ ผิวสัมผัส มัน เนียน ลื่น